ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา เล่น Minecraft กันนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในซีซั่นสอง ซึ่งตอนนี้เราเปลี่ยน shader มาเป็น Ray Tracing แล้วนะครับ ตอนนี้มา ลองเล่นในคอมใหม่นะครับ ก็ใช้ Ray Tracing หน่อยละกัน ไหนๆก็มีแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหลอดไฟกันนะ ในไฟที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยจะเป็น lantern หมดเลย ซึ่ง รกตาพอสมควร แล้วก็นี่ torch พวกนี้นี่เลอะรกตามาก ผมก็เลยจะเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะครับ ผมได้เตรียมอุปกรณ์มาก็จะมี Glow Stone กับ Sea Lantern นะครับ ซึ่ง Sea Lantern จะเอาไว้ในเอาไว้ตรงเสาไฟตรงนี้นะครับ เอาไว้แทนตรงเสาไฟ เพราะว่าสังเกตนะครับ มันจะมืดๆแบบว่าเออครึ้มๆไงไม่รู้นะครับ สีส้มๆแบบนี้นะครับ ก็เลยจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ให้มันสว่างไสวเข้ากับยุคสมัยหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มเปลี่ยนกันเลยนะครับ โอเค เริ่มตั้งแต่ดวงในบ้าน ไอ้ตรงบ้านเราเลยนะครับ ขวานไม้ยังมีอยู่ ทุบเลยปึ๊บ เรียบร้อย เป็นดวงแรกนะครับ ที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนใหม่ ซึ่ง Sea Lantern นี้เพื่อนผมก็เป็นคนหามานะครับ จาก Ocean Monument นะครับ นี่ โอ้โห สว่างขึ้นเยอะอยู่นะครับ ไม่ต้องใช้ torch เลยก็ได้นะเนี่ย torch แบบว่าทุบออกเลยนะครับ เกะกะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราทุบ lantern ออก อันเก่าออกก่อนนะครับ แต่เรา ค่อยๆใส่ไปใหม่นะครับ เราต้องมีความมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ไหนๆก็ซีซั่นสองแล้วนะครับ ซึ่งช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่ามีเรียนพอสมควร เรียนเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยว อนาคตน่าจะได้ลงเยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราทุบท็อตออกก่อน นะ กันแล้วนะครับ lantern ธรรมดามัน เก่าไปนะครับ เราเปลี่ยนมาใช้เทคโนโลยีใหม่ ก็ไม่ใหม่หรอก Sea Lantern แต่มันก็สว่างกว่านะครับ ไหนๆก็มีแล้ว โอเค ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ความสว่างก็จะเริ่ม มาเยือนแล้วนะครับ เดี๋ยวอนาคตผมอาจจะปรับปรุงตัวเสาไฟให้มันดีกว่านี้ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เอาแบบเอาแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวในบ้านเราเราก็จะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ โอ้โห มีความสว่างขึ้นมาอยู่ แต่มันจะไม่เข้าทีมธีมอันเก่านะครับ อันเก่ามันจะเป็น ไฟ สีส้มๆนะครับ แต่ตอนนี้มันไฟสีขาวไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไร เปลี่ยนใหม่นะครับ มีความสว่างขึ้นมาพอสมควรนะครับ โอเค ตรงนี้เราก็ทุบออกไปเลยนะครับ ความสว่างขึ้นมาทันที โอเค ต่อไปเราจะมาเปลี่ยนในห้องเรากันนะครับ ทุบออกเลย ในห้องนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น glowstone นะครับ เราจะไม่ใช้ Sea Lantern เพราะว่ามันสีขาวไม่ไม่เข้าทีม ไม่เข้าธีมนะครับ สมัยก่อนใช้ Sea Lantern แล้วมันแบบว่ารกนะครับ แล้วก็ลึกออกเลย โอเค เปลี่ยนเป็น glowstone แปะเข้าไปนะครับ glowstone เราไม่น่าจะต้องใช้เยอะครับ เพราะว่ามันสว่าง สว่างอยู่แล้วนะ อันนี้อะไรนี่ Torch แปะไปสักสองสามจุดประมาณนี้ โอเค ได้อยู่ สว่างอยู่นะครับ โอเค สว่างแล้วนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่า Sea Lantern มันสว่างกว่า glowstone นะ มันมีความจ้ากว่านะครับ ตรงนี้ยังเป็นระบบ lantern อยู่เลย หรือระบบเก่านะครับเดี๋ยว lantern เราก็จะไว้เหมือนเดิมนะครับ ข้างๆนี้ก็สวยๆก็ยังสวยอยู่ครับ ก็เก็บไว้แม้มันจะสีมันจะไม่เท่าทีมก็ตาม ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ทยอยเปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวอนาคตผมอาจจะคิดไฟข้างทางแบบว่าให้มันสีเดียวกันไปหมด ให้สีเดียวกันเลยนะครับ โอเค ต่อไปในนี้นะครับ เดี๋ยวผมกินข้าวก่อน ในนี้มืดมาก เปลี่ยนเป็นนี้ดีกว่า Glowstone อ๋อ ทุบแล้วมันทะลุเลย ต่อไปเราจะไปเปลี่ยนไฟในบ้านกันนะครับ ให้มันเป็น glowstone ให้หมดเลยนะครับ อันนี้บ้านทัดซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะติดยังไงดี เพราะว่าเพดานเตี้ยมาก ข้างบนติดติดได้นะครับ แต่มันมันจะโผล่ขึ้นไปข้างบน ซึ่งผมว่าไม่ติดดีกว่า ปล่อยไว้งี้นะครับ โอเค เราเมืองนี้เป็นเมืองที่ โอเค มีมีบ้านหลังหนึ่งลืมไป บ้านผมอันใหม่ อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ยังไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันเลย ตอนนั้นสร้างมาก็ไม่ได้คิดด้วยว่าจะต้องเปลี่ยนไฟใหม่ ยังไม่ได้ออกแบบเลย อันนี้เดี๋ยวผมใช้ไฟแบบ glowstone แบบปกตินี่แหละนะครับชมโอเค ติดไฟใหม่เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย โอเค บ้านใหม่ติดไฟใหม่ บ้านเก่าก็ติดแล้ว โอเค perfect นะครับ ถนนคนเดินก็ติดแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงฟาร์มนี้ผมทำไว้ติดไว้ตั้งนานแล้วนะ ฟาร์มนี้ดังนั้นผมก็ไม่น่าจะต้องไปแก้ไขอะไรนะครับ อนาคตเดี๋ยวผมค่อยไปดูเมืองอื่นว่าเขาให้ผมไปอันนั้นหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าอย่าไปยุ่งเลยดีกว่านี่ อันนี้ก็อีกเมืองหนึ่งนะครับ อีกโซนหนึ่งไม่ใช่เมืองผมนะ เมืองคนอื่นเขา นอกเหนือการดูแลผมแค่มาผมแค่เข้ามาดูได้เฉยนะครับ จะมาทำอะไรไม่ได้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอนกลางคืนกัน แล้วมาเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง โอเค ตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วนะครับ ทุกคน สังเกตว่ามันก็จะมีความเป็นสีขาวมานิดนึงครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูครับ บินให้ดู เห็นไหมคุณผู้ชมมันบินนิ่งๆไม่ได้นะ จะมีความแบบว่าสว่างไสวขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่ ส่วนฟาร์มอันนั้นเราก็สว่างอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่น่าจะต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ ฟาร์มนี้ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เนอะ ในบ้านเราก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ นี่เป็น glowstone เรียบร้อยสว่าง ตามยุคสมัย ผมรู้สึกว่ามันน่าเกลียดกว่าเดิมนะครับ ยังไงก็ไม่รู้นะ ก็ไม่เป็นไรก็สว่างขึ้น นะครับ รักโลก เปลี่ยนมาใช้หลอดไฟแบบใหม่ นี่ ในห้องเราก็สว่างขึ้นมาเยอะนะครับ บ้านใหม่นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะย้ายของมาบ้านใหม่ในอนาคตนะครับ โอเค ซึ่งโอเคสำหรับการเปลี่ยนไฟในวันนี้ก็เพียงพอไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ